สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีลย่าวันเนอร์ค่ะ โชว์ความเซ็กซี่ในวัย 35 ปีครึ่งค่ะนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ค่ะ ใครจะด่าจะว่าพี่เพนยังไง พี่เพนก็ไม่แคร์นะคะ เพนถือว่าอายุ 35 ปี 36 ปี แต่พี่เพนมีรูปร่างเหมือนวงแบล็คพิงค์อะพี่เพนก็ชอบโชว์อะค่ะ นะคะ เพนมีรูปร่างเหมือนลิซ่าวงแบล็คพิงค์พี่เพนก็ชอบโชว์อะนะคะ เพราะว่าพี่เพนออกกำลังกายค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ได้กินยาลดความอ้วนนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารค่ะ ปกติเราจะทานแต่ไข่อะค่ะนะคะ ใครจะด่าจะว่าพี่เพนพีริยาไง พี่เพนก็ไม่แคร์ อันนี้เป็นหน้าสดผิวสดของพี่เพนน่ะนะคะ พี่เพนจะ36 ปีแล้วค่ะ ในวัย 35 ปีครึ่งค่ะนะคะ สวยเป็นธรรมชาติอะนะคะ หน้าสดนะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ